สวัสดีค่ะ ร่างเปิดคือ ซิกเซนส์ สัมผัสพิเศษ อาการของคนร่างเปิด การสัมผัสมาก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละคนนะคะ บางคนก็จะลงมาทางกายสังขารก่อน คือทำให้เจ็บป่วยมีอาการต่างๆเกิดขึ้น บางท่านก็จะมาผ่านระหว่างฝันบอกเหตุแล้วเป็นจริง บางท่านก็จะมาระหว่างจิต คือเห็นเลย เห็นชัด เห็นมาก ได้ยินในสื่อต่างๆที่ อ่า ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน อาจจะเป็นวิญญาณได้ยินเสียง จาก อ่า ในภพอื่นๆที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนได้เห็นค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ในเรื่อง อ่า สัมผัสพิเศษคือร่างเปิดค่ะ แต่ว่าบุคคลเหล่านี้ มีบารมีมาสูง แต่ก็มีกรรมมาด้วย แล้วก็บางท่านเนี่ยมีบารมีมาเยอะก็เปิดรับเร็ว ก็สื่อสารทางจิตได้เลย บางท่านก็สื่อสารทางจิตยังไม่ได้ทันที ก็ต้องผ่านร่างกายสังขารก่อน เมื่อผ่านกายสังขารแล้วทำให้เรา สงสัยว่า เอ๊ะ เราเกิดอะไรเกิดขึ้น แล้วทำไมเรามีอาการแบบนี้ เราก็ได้ค้นคว้าหา ข้อพิสูจน์สำหรับตัวเองว่า เออ เราจะต้องดำเนินยังไง อาจจะไปถามผู้รู้หรือผู้ปฏิบัติ แล้วก็แนะนำให้เราได้แก้ไขปฏิบัติไปได้ถูกต้อง แล้วอาการต่างๆที่เกิดกับกายสังขารเราที่สื่อมากระทบ สื่อต่างๆมากระทบ ในช่วงวันพระก่อนวันพระหลังวันพระนี่จะมาจะมาแรงนะคะ จะมีอาการหงุดหงิดโมโหร้าย บางคนก็จะมีอาการรู้สึกซึมเศร้า เหงาเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ก็แล้วแต่บางท่านว่าจะมีสื่อสัมผัสอยู่ที่ณที่ตรงนั้นที่เราอยู่ มีอะไรที่มาสัมผัสได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะคะ บารมีจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละท่านด้วยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ บางคนทำไม ทำอะไรก็ไม่ขึ้นสักอย่าง ก็จมลงจมลง แล้วมีเหตุต่างๆเข้ามาในชีวิตเรา ทำให้เราเกิดทุกข์หนัก ทำให้เราสงสัย ต้องไปหาผู้รู้ ทำบุญ แล้วก็ได้คำตอบมาว่าคือต้องปฏิบัติ ต้องทำความดี เสริมบารมีให้ตัวเอง เพื่อปฏิบัติได้ แล้วก็ควบคุมแล้ว
แล้วก็สั่งเปิดปิด อ่าร่างเปิดเราได้ด้วยตัวเองนะคะ
คนที่ยังสัมผัสจิตไม่ได้ ก็จะเกิดอาการต่างๆทางกายสังขารนะคะ จนกว่าเมื่อเราฝึกจิตสัมผัสได้เมื่อไหร่ เราก็จะสื่อสารทางจิตแทน แต่ก็ขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละท่าน ถ้าท่านไหนมีบารมีมาเยอะก็จะสามารถเห็นแล้วก็สัมผัสสื่อสารทางพูดคุยทางเสียง ได้ชัดเจนตามบารมีของแต่ละท่าน บางท่านก็เห็นอย่างอ่อนอย่างกลาง แล้วก็แก่กล้าแล้วแต่บารมีที่สะสมมาว่าเกิดมากเกิดน้อยส่งผลณปัจจุบันชาติ เราก็จะต้องมาฝึกบารมีเพื่อจูนของเก่าให้เด่นออกมาเพื่อให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่เราสัมผัสอยู่ที่เกิดขึ้นกับกายสังขารเราที่เกิดกับจิตเราเกิดขึ้นได้ยังไง เราจะได้ฝึกต่อเนื่องไป แต่ส่วนใหญ่คนที่ฝึกฌานได้จะสามารถกำหนดจิตเปิดปิดร่างได้กำหนดเห็นได้กำหนดปิดได้ด้วยตนเองนะคะแต่ร่างเปิดนี้จะเกิดจากการฝึกปฏิบัติแล้วก็เปิดปิดร่างได้ด้วยจิตตนเองกำหนดนะคะแล้วก็สื่อสารกับเทพถอดจิตไปในภพภูมิต่างๆได้สามารถสื่อสารได้ในภพภูมิต่างๆค่ะอ่าก็เป็นข้อดีแตกต่างกันไปนะคะแต่ล้วนทั้งหมดก็คือมาสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อหลุดพ้นและช่วยเหลือผู้คนให้พ้นทุกข์หมั่นสร้างความดีและก็ให้มีความสุขต่อตนเองและก็บุคคลรอบข้างส่งเสริมให้เกิดกุศลผลบุญนะคะ อ่าเราก็จะมาเริ่ม รับรู้กันว่าเอออาการใดบ้างที่เกิดกับ สื่อสัมผัสแตกต่างกันยังไง อ่าและแต่ละบุคคล ที่ อาจารย์เคยสัมผัสแล้วก็เคยได้ฟังแล้วก็คนที่ปรึกษามามีอาการอะไรบ้างเกิดอะไรบ้างและตัวอาจารย์ก็สัมผัสมาก่อนว่าเป็นแบบไหนยังไงเราก็สามารถส่งคำถามแล้วก็ปรึกษามาได้นะคะ อ่าถามตอบได้ที่ข้างล่างนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะคะ อ่าอันนี้คือเรื่อง ร่างเปิดคร่าวๆร่างเปิดจากสื่อวิญญาณหรือสื่อองค์เทพ ในระยะแรกๆเนี่ยเราจะมีอาการอะไรบ้างเกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันในคลิปถัดไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะที่รับฟังค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ